ห้ามแอบดูนะ เดี๋ยวแม่กวางตัดก่อนนะคะทุกคน
วัน
น้องเคอามานั่งนี่ค่ะ
วัน
อย่าเพิ่ง พร้อมหรือยัง
พร้อมแค่แดน
ทำทารารำทำทำ
แด นแดนแด น
ทำทำทำเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในมีอะไร
เฮ้ยมีจรวดยักษ์
อุ้ยอุ้ยมันมีอะไรอุ้ยมันมีอะไร
จรวด
อุ้ยมันมีอะไร
รถ
มีอะไรเนี่ย อุ้ยเอามานั่งนี่เร็วพี่ๆไม่เห็นหน้านั่งนี่ครับ
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับน้องเคียร์และแม่กวางแล้วก็พี่เดซี่ วันนี้น้องเคียร์จะมาเปิด กล่องสุ่มยักษ์นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกันในช่อง
เคอาร์ครับผม
KR ครับผมอีกแล้วนะคะวันนี้นะแม่กวางน้อง KR แล้วก็พี่เดซี่นะคะเราจะมาเปิดกล่องสุ่มหรือกล่องเซอร์ไพรส์ของเล่นอีกแล้วนะคะทุกคนกล่องนี้เป็นของสุ่มกล่องสุ่มของเล่นนะคะแม่กวางสั่งนะอันนี้เขาเพิ่งมาส่งเลยเรายังไม่ได้แกะเลยนะคะน้อง
ทุกคน
KR ก็ไม่รู้ว่าด้านในเป็นอะไรนะคะ
ทุกคน
ว่าไงครับ
แต่
แต่อะไรครับ
มันมีรอยกัดน้องหมา
มันมีรอยน้องหมาแอบกัดนะคะหากเพื่อนๆพี่ๆหรือน้องๆคนไหนนะคะเห็นคลิปนี้เนาะแม่กวางกับน้อง
นั่น
KR นะคะขอฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะกดติดตามช่องให้เราหน่อยนะ
แล้วก็กด subscribe
แล้วก็กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กวางและน้อง KR
แล้วก็กดกิ่งกิ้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 งกดกิ่งกิ้งกิ้ง
กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กวางและน้อง KR ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะเพราะว่าแม่กวางกับน้อง
แล้วก็
KR ยังทำอะไรครับ
ยังทำคลิปไม่เก่งแต่พวกเราสามคนก็อยากทำ
เรายังทำคลิปกันไม่ค่อยเก่งนะคะแต่น้อง KR แม่กวางนะคะก็อยากทำนะคะขอกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะกดติดตามช่องให้เราหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสุ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ใช่
มาเปิดกันเลยเดี๋ยวแม่กวางจะช่วยน้อง KR ตัดนะคะเพราะว่ากรรไกรมันคมนะเดี๋ยวเราตัดกันเลยน้อง KR มานั่งข้างแม่กวางก็ได้ครับ
นี่
นี่ ตัดนะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆดึงน้องเคอามานั่งนี่ลูกมานั่งนี่ โอเค
ดีก็ได้
one
ว้าว
two ห้ามแอบดู ห้ามแอบดูนะ เดี๋ยวแม่กวางตัดก่อนนะคะทุกคน
วัน
น้องเคอามานั่งนี่ค่ะ
วัน
อย่าเพิ่ง พร้อมหรือยัง
พร้อมแค่ทาราดัน
ทำทารารามทำทำ
แด มแดมแด ม
ทำทำทำเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในมีอะไร
เฮ้ยมีจรวดยักษ์
อุ้ยอุ้ยมันมีอะไรอุ้ยมันมีอะไร
จรวด
อุ้ยมันมีอะไร
รถ
มีอะไรเนี่ย อุ้ยเอามานั่งนี่เร็วพี่ๆไม่เห็นหน้านั่งนี่ครับ เดี๋ยวนะคะแม่กวางจะเอาออกมาให้ดูทีละชิ้นเลยนะคะ นี่คือชิ้นที่หนึ่ง
จรวด
จรวดยักษ์ทุกคนโอ้โหมันเป็นเลโก้ อุ้ยน้องๆดูสิ มันเป็นเลโก้นะคะอันนี้โอ้โห
แล้วชิ้นต่อไปนี่
ชิ้นที่หนึ่งนะคะเลโก้จรวดแบบนี้นะคะ
ชิ้นที่สองนี่
ชิ้นที่สองคือ รถแบบนี้นะนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะด้านหลังนะเดี๋ยว
เฮ้ยทุกคนทุกคน ทุกคน ทุกคน
นี่นะคะชิ้นที่สอง
ทุกคน เราว่าเราโชคดี
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวทุกคนรู้อย่าพึ่งเอาน้องเคอามาถือชิ้นที่สองไว้ครับอ่ะพี่เดซี่ถือชิ้นที่หนึ่งนะเดี๋ยวแม่กวางดูก่อนว่า <laughs> นี่นะชิ้นที่หนึ่งนะคะไหนพี่เดซี่เอามาชิ้นที่หนึ่งเป็นเลโก้ยักษ์แบบนี้นะคะทุกคนน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะคะท่านใดนะอยากเห็นเรารีวิวนะกดติดตามไปนะเดี๋ยว
ทุกคน ทุกคน ครับ ทุกคน
EP ต่อไปเราจะรีวิวนะคะ
ทุกคน มันสามารถต่อไปเครื่องบินได้
มันสามารถต่อเป็นเครื่องบินได้อะชิ้นที่หนึ่งนะคะเลโก้จรวดนะคะชิ้นที่สองเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรวมรถใช่ไหมครับน้องเคอา
ใช่
มีรถเทรลเลอร์นะคะ มีรถสีน้ำเงินมีรถมอไซค์มีรถตู้อะไรเนี่ยแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์นะเดี๋ยวแม่กวางจะแกะให้ดูนะคะว่าด้านในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ชิ้นที่สามน้องแค่ออกมาแทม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 แท
ที่ตกปลา
ม ว้าว ที่ตกปลาอุ้ยทำไมกล่องใหญ่จังอะกล่องนี้นะคะกล่องสุ่มกล่องนี้นะคะ มีทั้งหมด3ชิ้นนะคะทุกคนโอ้โหนี่แม่กวางสั่งมานะคะในราคารวมส่งทั้งหมด250 บาทนะคะน้องๆอ่ะนี่นะคะ
โอ้ทุกคน
ไหนไหนไหน
มันจะมีตัววางแบบนี้ให้
โอ้อ่ะเดี๋ยวแม่กวางให้ดู
แล้ว มันก็จะมีสะพาน มันจะมีที่ตกปลาสองอันด้วย
สำหรับกล่องที่3นะคะในกล่องเซอร์ไพรส์หรือกล่องสุ่มของเล่นของเรานะคะกล่องที่3นะเป็นกล่องตกปลาแบบนี้ เห็นไหมเอ่ยน้องเคอาไปไหนครับเป็นกล่องตกปลาแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะ กล่องตกปลาเนี่ยเดี๋ยวแม่กวางจะมารีวิวให้ในEP หน้านะคะในคลิปถัดไปนะคะ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะคะกดติดตามไว้นะ EP หน้าแม่กวางจะมารีวิวให้ดูนะคะว่ากล่องตกปลาอันเนี้ยเขาใหญ่แค่ไหนด้านในเป็นอะไรมีอุปกรณ์ยังไงบ้างขนาดเล็กหรือใหญ่ขนาดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวใน
ทุกคน
EP นี้เดี๋ยวแม่กวางจะรีวิวรถให้ดูนะเดี๋ยวเรามาแกะรถกัน
ถ้าเรา
จะดูอะไรเดี๋ยวแกะรถก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะรถกันก่อนนะคะว่ารถมีกี่คัน พี่เดซี่ช่วยน้องแกะช่วยกันแกะคนละข้างครับไม่สติกเกอร์ตรงนี้ลูกมีสกอตเทปตรงนี้ครับน้องเคอา ทุกคนคะน้องเคอาจะไม่ค่อยฟังนะแม่บอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากให้พี่ๆเพื่อนๆดูน้องเคอาจะต้องฟังพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยเข้าใจไหมครับแล้วก็ฟังแม่จ๋าด้วย
ว้า
แกะเลยแกะออกมาครับ พี่เดย์ช่วยกันดึง
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
คันที่หนึ่งเฮลิคอปเตอร์พี่เดย์เอาสีน้ำเงินขึ้นมาให้ทุกคนดูค่ะ
คันที่หนึ่งเฮ้ยทุกคน
มาใกล้ๆมาใกล้ๆครับมาใกล้ๆว้าย
มันทำอย่างนี้ได้
มันถ่ายได้ค่ะอุ้ย
ทุกคนแล้วมอเตอร์ไซค์
หนึ่งกล่องมีกี่คันนับก่อนมีกี่คันคะ
1 2 3 4 5
กี่คันคะบอกทุกคน
1 2
มี 5อันค่ะ
1 2 3 4
5 ชิ้นนะคะ
1 2 3 4 5
เฮลิคอปเตอร์นะคะชิ้นที่หนึ่งพี่เดย์ให้ทุกคนดูสีน้ำเงินเป็นรถแบบนี้นะคะชิ้นที่สองเคอาครับชิ้นต่อไป
ชิ้นที่สาม
ชิ้นที่สามเป็นอะไร เป็นรถเทรลเลอร์แบบนี้นะคะ
แล้วก็เป็น
ชิ้นที่สาม
ทุกคนเดี๋ยวพอดูนะ
และชิ้นที่สี่ล่ะลูก
เงี้ย
เงี้ยชิ้นที่สี่เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะชิ้นที่ห้าค่ะพี่เดย์ชิ้นที่ห้าเป็นอะไรครับเป็นมอเตอร์ไซค์สีแดงแบบนี้นะคะ
เอาไปแล้ว
ทุกคันนะคะ รถทุกคันนะแล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะคะสามารถดึงถอยหลังแล้วก็ปล่อยวิ่งได้นะคะเขาเรียกว่าอะไรดึงไถ เขาเรียกว่าเนี่ยดึงแล้วก็ปล่อยวิ่งได้เป็นรถลานวิ่งได้ด้วยนะคะโอ้โหแจ๋วไปเลย
อ๋อทุกคน เฮลิคอปเตอร์มันหมุนไป
ให้ทุกคนดูใกล้ๆไปเดินไปให้ทุกคนดูใกล้ๆครับ
ทุกคนเนี่ยมันหมุนได้
หมุนได้ไหม
หมุนได้
อุปกรณ์พลาสติกของเขาก็หนานะคะแม่กวางหนาเลยแหละนะหนาคงทนนะคะเนี่ยแม่กวางว่า ไม่เปราะบางนะคะไม่กองแกงนะ หน้ากล่องเขาเป็นแบบนี้นะคะสำหรับน้องๆหรือพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะคะที่จะซื้อเนาะไปเจอตาม Facebook หรือตามออนไลน์ต่างๆเราไม่กล้าตัดสินใจซื้อไม่รู้ว่ามันคันเล็กคันใหญ่หรืออะไรยังไงนะนี่กล่องเขาเป็นแบบนี้นะคะ
เคลียร์จะไข่
นี่นะ
ทุกคนต้องเคลียร์แข่ง
กล่องเขาเป็นแบบนี้นะคะแม่กวาง คิดว่าโอเคนะพลาสติกแข็งแรงนะคะแล้วก็ในขนาดตัวรถเนี่ยตัวรถก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ น้องเคอาบังกล้องครับน้องเคอาต้องไปยืนข้างหลัง
เย้ นกยา
นี่ถ่าย นี่นะคะตอนนี้นะเราได้ทำสนามรถของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาของพี่เดรถอะไรคะของพี่เดเป็นรถ
วัน
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
มอเตอร์ไซค์สีแดงนะคะของน้องเคอาเป็นรถบรรทุกตู้เทรลเลอร์นะคะสีเหลืองนะเดี๋ยวเราจะเอารถของเราเนี่ย ไถลงมานะคะอันนี้เขาต้องดึงถอยหลังไปทีนึงนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งมานะคะอ่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
one two three ready go เอาใหม่เอาใหม่แม่กวางจับไม่ทัน
ไม่ใช่เอาพี่
เอาเคอามั่วค่ะแล้วนี้ของเคอาเอาถ่ายลงมาใหม่นะคะ นี่ถ่ายเลยโอ้โห อ่ะถ่ายคนละสองคันถ่ายคนละสองคันค่ะ
อันนี้
พี่เดย์เลือกรถเทรลเลอร์สีน้ำเงินนะคะน้องเคอารถอะไรอีกคันหนึ่งครับ
แค่
หรือจะเอาเฮลิคอปเตอร์ เคอาเลือกเอาตู้ใหญ่นะคะไปเดี๋ยวเราจะถ่ายลงมาพร้อมกันทีเดียว4คันเลยนะพร้อมหรือยังน้องเคอา
พร้อมแล้วครับ
ฟังสัญญาณนะคะ
ครับ
one two three ready
ก็
go
รถพี่เอามาชนรถพี่ทำไม
ถ่ายมาใหม่แล้ว
เดี๋ยวเราก็จะเอา
เคอาเปลี่ยนเป็นเฮลิคอปเตอร์นะคะ one two three ready วู้ฮู
โอ้
้
เฮ้ยรถพี่
อันไหนถ่ายลงกับพื้นข้างล่างถ่ายลงกับพื้นข้างล่าง
อ้าวพี่อาทำไอ้นี่มันหลุดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้หลุดค่ะมันหมุนได้อันไหนถ่ายลงกับพื้นข้างล่างสิคะว่ามันแรงไหม
เดี๋ยวผมจะถ่าย
ถ่ายลงกับพื้นข้างล่างสีแรงไหมนะ
ตรงนี้มันเป็นพื้นกุกอ่ะมันเป็น
อ๋อพื้นขรุขระถ้างั้นมาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ก็ได้ ดูซิว่ามันแรงไหมนะ
ทุกคนเดี๋ยวเราแชร์จะทำให้
เอาหันตูดให้แม่กวางเฉยเลยน้องเดซี่ มา
ทุกคน
มันก็ติด
อ๋อพื้นปูนเขาเป็นหลุมนะคะทุกคนงั้นเราขึ้นอันนี้แหละถูกต้องแล้วพื้นปูนเขาเป็นหลุมนะเดี๋ยวแม่กวางเอาลังออกให้นะคะ
เนี่ย
นี่ถ้าวิ่งทางเรียบโอเคเลยนะเพราะว่าพื้นปูนบ้านแม่กวางมันขรุขระนะคะถ่ายมาใหม่ครับ4คันเลยเอา4คันทีนี้เอา4คัน เอา4คันนะ
ห้าเลย
5เลยเหรอแล้วเคอาจะจับยังไงครับ
น้องเ
5คันแล้วน้องเคอาจับได้เหรอ4คันนะคะพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
one two three ready มาเลยอ๋อน้องเคอาโลภมากนะคะทุกคนสรุปถ่ายไม่ได้นะ ถ่ายทีละคันลูก ดอกแดกดอกแดกดอกแดก พี่เดถ่ายมา เงี้ยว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  ยุงยิงยุงยิง โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ของเรานะคะมาอย่างแรงเลย
อันนี้จะไปช้าเลย
อ่ะพี่เดถ่ายมาค่ะ
เดี๋ยวขอนะ มา
น้อง KR นะไม่สำเร็จสักคันนะคะทุกคนเพราะว่าโลภมากนะคะเอ้ารถพี่เดชนเฮลิคอปเตอร์ของ KR แล้ว น้อง KR โลภมากนะคะเอาไปเก็บแล้ว1คันนะคะ ว้าวสวยนะทุกคนงานจริงสีสวยมากนะคะเนี่ย งานจริงสีสวยนะแม่กวางให้ดูนี่ สีสวยเลยล่ะ นี่เดี๋ยวแม่กวางถ่ายให้ดู
อันนี้คล้ายกับของจริงเลย อันนี้มันของจริงเลย
ไป
อันนี้มันของจริงแต่มาติดอยู่อย่างเดียวค่ะน้องฟาง
ค่ะ อ๋อมี3ล้อ
มันมี3 4 ล้อค่ะ
ไป
ต่อไปมอเตอร์ไซค์ ไปเลย เหมือนจะลง
ไป
โอ้ใช่ทุกคน เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรา
เอามอไซค์ชนไปแล้ว
ทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวเรา
อ่ะพี่เดถ่ายมา
ทุกคนงั้นทุกคนครับ
ครับ
ถ้าเดี๋ยวเราไม่ได้ในกล่องครบใช่ไหม
ไม่เอา ว้าวมาแล้ว
ทุกคนกล่องเขาก็วิ่งได้นะทุกคน เนี่ยกล่องเขาก็วิ่งได้
วิ่งได้เหรอ
ใช่ดูนะทุกคน ดูนะ
ไหนดูอ่ะ
เดี๋ยวคนดูนะ
วิ่งได้นะคะแต่ว่ามันดู
เดี๋ยวคน เนี่ย
ว้าวตกเลย
ถ้าตกลงมาอาจจะพังได้อยู่นะ
ใช่ถ้าตกลงมาจะพังได้นะครับน้องแค่อา
เมื่อกี้แค่ก็ทำพังตรงรถไปแล้วหนึ่ง
นี่เนาะ
อุ้ยชนกัน อุ้ยชนกันเลยอ่ะว้ายชนกันอีกแล้วเอามาเคอาถ่ายมาเดี๋ยวแม่กวางถ่ายอันนี้เคอาถ่ายสีเหลืองมา เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่ามันจะชนกันไหมระหว่างเฮลิคอปเตอร์นะคะกับรถบรรทุกนะ one two three ว้าย
มาสลับกัน เฮ้ยเดินไปกับคู่เลย
ไปเป็นคู่เลยนะคะ
เอาแค่อันนี้ของพี่
ไม่ใช่เดี๋ยวเราก็จะมาถกกันไง
ไม่เอาอ่ะ แค่ก็ไปเอาของพี่
งับเอาตกหลุมก็ไม่ไปนะเนี่ย
มันเป็นร่อง แต่ถ้ามอไซค์นี่ไปแน่
แงบแงบแงบ
หลุมเล็กๆสำหรับมอไซค์เป็นเรื่องง่ายๆอ้าวเคอาจับมอไซค์พี่ทำไม
มอไซค์ไปเร็วที่สุดนะคะ ไหนเทรลเลอร์เอาเทรลเลอร์อันใหญ่มาให้แม่กวางเคอา
เทเลอร์อันใหญ่โคตรตายเลย
ทำไมเวลาดึงเขาช้าจัง มาเทรลเลอร์ใหญ่ให้แม่กวางน้องเคอาบอกว่าเทรลเลอร์คันใหญ่ช้าเดี๋ยวแม่กวางจะลองดูนะคะ
ไปทุกคน มันช้ามากเลยทุกคน
One two three ready มันไม่ไปอ่ะหรือมันตกหลุม
มันโดนเส้นค่ะ
อ๋อมันโดนเส้นอ่ะลองใหม่ เอ้า
มันช้า
อีอย่างวะ หรือว่าแต่ว่าทำไมล้อเขาไอ้นี่ก็ไปแรงอยู่นะหรือว่าเราดึงไม่ได้รอบ
อ๋อทุกคนมันติดเส้น
โอ้ยไม่ใช่แม่ ไม่ใช่มันเราดึงไม่ได้รอบของเขานะคะทุกคน one two three เอาก็ไม่ไปอยู่ดี
ไปค่ะ
หรือว่าเขาจะต้องวิ่งกับพื้นปูนเรียบๆนะแม่กวางคิดว่านะเพราะว่านี่ล้อเขาก็หมุนนะคะ
มันสามารถเลี้ยวได้ด้วย
ใช่หัวเทรลเลอร์เลี้ยวได้ด้วยนะคะเนี่ย
ถ้าแต่คั
วู้ฮู้ไปแล้ ว
นอื่นนี่เลี้ยวไม่ได้เลย
ข้างในดูสมจริงมากเลยนะคะเนี่ย
วู้ฮู้ ชนไปเลย
ข้างในเหมือนจริงมาก
ข้างในเหมือนจริงมากใช่ข้างในเหมือนจริงเลยค่ะ
มีบ่อมีพวงมาลัย
เดี๋ยวแม่กวางนะคะจะขับรถชนเฮลิคอปเตอร์ของน้องเคอาดีกว่า
ของแม่
one two three ชนไปเลยนี่ชนไปเลย
แม่ขี้
แบบ
เอาคันใหญ่มาให้น้ากวางค่ะ
โกง
นี่ค่ะ
เดี๋ยวแม่กวางจะชนอุ๊ยดูน้องเคอานะคะทุกคน เริ่มเป็นนิสัยแบบนี้แล้วนะคะแม่กวางก็จะไปชนเฮลิคอปเตอร์อยู่ดีนี่ชนไปเลยชนไปเลยค่ะ ชนไปเลยค่ะชนไปเลย
แม่ขี้โกง
แม่ไม่ได้ขี้โกงครับก็ชนอะ
อ๋อแม่ก็ชนอย่างเงี้ย
ชนอย่างเงี้ยชนอย่างเงี้ย น้องเคอาพานนะคะทุกคนเอารถแม่กวางมาทิ้งนะคะ
รถเล็กข้ามอยู่รถเล็กข้ามอยู่ค่ะทาง ขอทางได้ค่ะรถเล็กข้าม หลบเลยค่ะ
เอาชนไปแล้วเฮลิคอปเตอร์ชนกับรถเทรลเลอร์ไปแล้วนะคะชนไปเลยนี่แน่
นี่แหละ
นี่แน่นี่แน่ชนไปเลย
โอ้ย สวนกัน
ไม่นะ
สวนกันแบบใกล้ชิดมาก
เดี๋ยวแม่กวางจะชนเฮลิคอปเตอร์ของ KR นะคะ
ไม่นะอุ้ย
น้อง KR เรียบร้อยนะคะ พังค่ะ
จริงเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เมื่อกี้คันที่ปังบนโต๊ะก็เฮลิคอปเตอร์
ตุงนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง สรุปนะคะว่ารถของเล่นอันเนี้ยแม่กวางรีวิวนะคะรีวิวตามจริงเลยเนาะอะ ถามว่าความคงทนพลาสติกเขาหนานะคะพลาสติกหนาสีสวยนะคะพลาสติกหนาสีสวยแต่ว่าแม่กวางมีความคิดว่าเวลาเราดึงเนี่ยหรือว่าเขาจะต้องดึงในพื้นปูนที่แบบเรียบจริงๆนะเขาถึงจะมีความแรงนะคะ
นี่ เรือ
ข้างในก็สมจริงด้วย
ข้างในก็สมจริงนะคะอันนี้คันที่หนึ่งนะคะสีเหลืองเราให้ดูใกล้ๆเลยนะนี่
ทุก คน นี่เรือ
เรือข้างในสมจริงมากเลย
เดี่ยวครับ นี่นะคะอ่ะคันที่หนึ่งสีเหลืองนะคะคันที่สองสีน้ำเงินค่ะ นี่นะคะ สีสวยมากนะอันเนี้ยแม่กวางชอบสีมากถ้าเล่นแล้วนะคะเอาไปเป็นโมเดลได้นะคะเนี่ยแต่ถ้าอะไรที่ผ่านการเล่นของน้อง KR แล้วก็ไม่สามารถจะเอาอะไรไปตั้งโชว์ได้นะคะคันที่สองคันที่สามมอไซค์ค่ะ
อันนี้ สีแดงสวยมาก
นี่นะคะสีแดงสวยมาก
คันที่สี่
นี่สีแดงสวยมากค่ะคันที่สี่ค่ะเฮลิคอปเตอร์ค่ะ
เฮลิคอปเตอร์ KR ทำ
เรียบร้อยค่ะน้อง KR
ไม่ใช่ เฮลิคอปเตอร์เป็นเรือ
อ่ะ
เฮ้ยเลย
และอันนี้สามารถหมุนด้วยได้ค่ะ
แฮนด์สามารถหมุนได้นะคะสำหรับมอไซค์คันที่สี่เฮลิคอปเตอร์ของน้อง KR นะคะเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็คันที่ห้ารถเทรลเลอร์ของแม่กวางนะคะนี่
รู้สึกว่ามันช้า
หัวเขาสามารถหมุนได้ด้วยนะนี่
ทุกคนมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
นะคะ
แต่มันมีข้อเสียอย่างเดียวคือช้ามาก
ใช่ไหมคะนี่ อุ๊ยเรียบร้อยเอาเฮลิคอปเตอร์ไว้บนเทรลเลอร์นะคะ
อันนี้สามารถหมุนได้
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อ่ะ สรุปนะคะความคงทนก็ตามราคานะคะก็เวลาถ่ายเนี่ย <coughs> ถ้าเล่นในบ้านแบบที่เรียบๆเนี่ย โอเคอยู่นะแม่กวางว่าแต่อันเนี้ยคือพื้นปูนเขาขรุขระไปหน่อยนะแล้วก็ปลา รวบรวมด้วยกับน้อง KR เล่นอะไรก็พังหมดนะคะอันนี้ก็โอเคถามว่ากับราคาก็สมราคานะพลาสติกหนาอยู่นะคะอันนี้โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวสำหรับ EP นี้นะแม่กวางนะคะน้อง KR แล้วก็พี่เดซี่นะคะบ๊ายบายทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว EP หน้าแม่กวางจะมารีวิวโต๊ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เลโก้
เดี๋ยวแม่กวางมาให้ดูโต๊ะตกปลานะคะเดี๋ยวแม่กวางจะมารีวิวโต๊ะตกปลาให้ใน EP หน้านะคะแล้วก็ เลโก้จรวดนะคะสำหรับ
จรวด
EP นี้เรา bye bye พี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้ยินครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเชียร์ด้วยนะคะกดกริ่งกิ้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 งกดกริ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
กดกระดิ่งกิ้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 งกดกระดิ่งกิ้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 ง bye bye จุ๊บจุ๊บ bye bye ค่ะทุกคนติดตามนะ EP หน้าแม่กวางจะมารีวิวอีกนะคะ